เรือนแพ สุขจริง อิน
ไม่มามันก็ไม่รู้จักมาบอกล่วงหน้าเฮ้ยจะออกอากาศอยู่แล้วแล้วจะหาใครแทนมาได้ว่า นี่นี่ก็ลาบยามไม่ได้เรื่องเลยพ่อโธ่เอ้ย ไอ้น้อง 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 ทำเสียงมาได้หรือเปล่า
ผมนะครับ
เออไอ้นั่นแหละทำเสียงมาเป็นหรือเปล่า
เออได้ครับ
เฮ้ยดีเลยงั้นไป ไปกับพี่ไปช่วยพี่หน่อยข้างบนไปข้างบนกับพี่
ข้างบนเหรอครับ
เออดิ
ขึ้นได้เหรอครับ
ได้สิไป เอาหน้าไปหน้า เร็วๆเข้าเร็วๆเร็วๆเร็วๆโอ้โหแหมวันนี้เนี่ยแทบเป็นพระเอกเลยหนุ่มเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมพร้อมเลยนะเตรียมพร้อมเลยนะมามามาเร็วๆเร็วๆเข้าไม่ต้องรออะไรเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเออเข้ามาเลยนี่พวกเราไม่น้องคนนี้ก็จะมาช่วยเราได้เนี่ยนี่นี่เข้ามาช่วยเราแล้วนี่นี่นะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยน้องคนนี้จะมาช่วยเรานะจะมาทำเสียงม้าให้เราด้วยนี่น้องตกลงชื่ออะไร
อ๋อชื่อรินครับ
อืม
จะไหวเหรอ ไม่ใช่มาทำเราล่มนะ
แค่ทำเสียงม้าเองคุณทอง เธอชื่ออะไรนะ
เออ เออ ชื่อรินครับ
<laughs> รินทำได้อยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
<laughs> ใจเย็นๆนะ รับรองว่าไม่ยาก
ขอตัวว่าไงพร้อมหรือเปล่า
ครับ
อ่าพร้อมแล้วนะมาเลย
ห้า สี่ สาม สอง
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเวลาแห่งความสุข กับเราคณะละครกรกระหนก วันนี้เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของละครในท้องเรื่อง วีรสตรียอดดวงใจ หลังจากพิไรวันทราบข่าว จากท้าวสโนศรีว่าขุนไพรีพินาศสามีสุดที่รัก จะถูกพญาเทพผู้เป็นนายหักหลัง โดยทิ้งให้ตายในวงล้อมข้าศึก พิไรวันไม่รอช้า เดินทางฝ่ากองทัพพม่ารามันไปช่วยสามีทันที พิไรวันจะช่วยขุนไพรีพินาศได้หรือไม่ เชิญพบกับ พระเอกตลอดกาล ทองเทพประธานและนางเอกเสียงหวานปานน้ำค้างย่ำรุ่งสีดาแก้วไพรินในวีรสตรียอดดวงใจได้ณบัดนี้
นี่คุณสีดาเหรอครับ
ณด่านเจดีย์สามองค์สองกองทัพรบพุ่งกันอย่างดุเดือดพิไรวันควบม้าคู่ใจตามหาสามีสุดที่รักด้วยใจระทึก
พี่ขุน พี่ขุน อยู่ไหน โธ่พี่ขุนจ๋า โปรดอย่าได้เป็นอะไรไปเลย ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพี่ น้องจะอยู่ได้เช่นไร เจ้าหมา ช่วยข้าหาพี่ขุนเถิด
ครับ
โธ่ นี่ข้าคิดถึงสามีข้าถึงขนาด ถึงได้ยินเสียงเจ้าเป็นเสียงคนเช่นนี้หรือ
ทันใดนั้น พิไรวันมองไปที่ปลายสนามรบ พบกับร่างของขุนพินาศนอนอยู่ตรงนั้น
โห พี่ขุนของน้อง เจ้าหมา รีบไปหาพี่ขุนของข้า
เป็นเช่นใจคิด ขุนไพรีพินาศนอนหายใจรวยระรินอยู่ตรงนั้น
พี่ขุน
พี่ไรวัน นี่วิญญาณพี่ถึงบ้านแล้วหรือ
ไม่พี่ขุน พี่ยังไม่ตาย น้องมาหาพี่แล้ว
พรุ่งนี้เองย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ได้เลย กินอยู่พร้อม แต่ยังไม่มีเงินให้หรอกนะ จนกว่าเองจะขึ้นชกแล้วชนะ เองถึงจะได้เงินค่าชกนั่น
ขอบคุณครับ
แล้วก็รีบๆมาล่ะ จะได้เริ่มซ้อมกันอย่างจริงๆจังๆสักที เพราะการชกของเองเนี่ยยังต้องมีอะไรปรับอีกเยอะ
ครับ
ไหนตอนแรกไล่เขาไงอาทัศน์
นี่นางเอี้ยง มันเป็นเรื่องธุรกิจเว้ยเองจะยุ่งได้ไหม
แก้ว ถ้าเอ็งรักจะเป็นนักมวย มันต้องทุ่มเท ที่ให้เอ็งมากินมานอนที่ค่ายเนี่ย เอ็งจะได้มีเวลาฝึกซ้อมมากๆไง
เนี่ย ถ้านายต้องการอะไรเนี่ยนะบอกฉันได้เลยนะ ฉันน่ะเป็นคนช่วยพ่อดูแลนักมวยทุกคนที่นี่
เฮ้ยแก้ว เอ็งมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่มีครับ
เออดีไม่มีก็ดี ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เอ็งเก็บของมาอยู่ที่นี่ได้เลย
ขอบคุณครับครู
อืม
ตึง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  ตึงตึง เออลุง ครูกิติมาหรือยังครับ
อ้าว เอ็งมัวไปซนที่ไหนมาเนี่ยครูกิติเขาเพิ่งไปเมื่อกี้เนี่ยเอ็งรีบวิ่งตามไปเร็ว
ฮะ ไปแล้วเหรอครับ
ไปแล้วดิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวอ้าวอ้าว สงสัยไม่ทันแล้วว่ะ เออดูได้คาดกันนิดเดียวเองเห็นไหมข้าเสียใจด้วยเว้ยหนุ่มอาทิตย์หน้าค่อยมาใหม่แล้วกันนะ
เธอมาหาครูกิติเหรอ
ครับ
ฉันต้องขอโทษด้วยนะที่ทำให้เธอต้องเสียเวลาเลยไม่ได้เจอท่าน
อ๋อเออ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
แล้ว เธอมาหาครูกิติทำไมเหรอ
อ๋อคือผม
อ๋อพ่อหนุ่มคนเนี้ยเขาอยากจะมาเป็นนักร้องครับคุณสีดา เขาหวังดีอ่ะ
เอางี้แล้วกันนะ เอ่อ อาทิตย์หน้าเธอมาที่นี่ใหม่เดี๋ยวฉันจะนัดครูกิติให้ ก็ แทนคำขอโทษของฉันแล้วกันนะ
จริงเหรอครับคุณสีดา ขอบคุณนะครับคุณสีดา ขอบคุณนะครับ <laughs> นี่แน่ ขอโทษนะครับ คุณสีดาเนี่ย ทั้งสวย แล้วก็ใจดีจังเลยนะครับ
ฉันไปก่อนนะ
อ๋อครับ ขอบคุณมากนะครับ
เชือกรองเท้าเธอหลุดน่ะ ไปได้แล้วจ้ะ
อ๋อ คุณสีดาครับ แค่นี้ก็หลุดนะครับ